นี่แม่เคยเนาะเคยสุและอ่าสนองปองลีลาจิจําได้ยอยักแน่ปองน่ะเยเนาะถ้าแต่ครู่อ่ะอจ้ารอสลัดเอยอยักแน่ปองเนี่ยองค์ษาเนาะอะหล่าอกงลงอ่ y y ah อาาออะแม่เคยผิดไปแม่เคยสุราก็ยอย ah ักแน่ปองเนี่ยสะกล้องผิดไปที่กลองอ่ะสวยเท่าล่ะสอัวยอสวยล้าตีเนาะสวย สวยลาตี2อัอวยอสวยเอ๊นะนี่วแหวนคะแล้วก่างะ,าะสระอัวဖြစ်ပါတယ်อตวัวเมยียงตระဖြစ်ပါတယ်ยอยักษ์ก็จะ้ะတော့แม่เกยဖြစ်ตาบ่เนาะแม่เกยกะยอยักษ์แน่ล่ะปองแนอလုံးด้กมาตราแม่เกยဖြစ်แท้เนาะเอ๊นะนี่တော့สอ,อวยอสวยลาตีดุติยะตะလုံးจ้ะတော့ง่ายแหลวกูตีละ่ละแหลวตี งองาองายอ,ยองายไม้เอกง่ายงออายองายไม้เอกง่ายเงอะอัตตะแนะส่งยาได้อะหลงเนงเี่ยเนาะพี่รอบมาช่วยกุนีติชอวายอช่วยไม้เอกช่วยชอวายอช่วยไม้เอกช่วยกุนีตีเนาะคนต้นเนี่ย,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 ยมีดาบแม่เคยไอ้เหย่ยอยังเนี่ยหล่าปองตาได้น้ําแหละวูหลอပြောหลอเนาะอะหล่ากามัตตะแม่เคยဖြစ်ปปปปนนไาาปได้ กล้วยปฐมาหาการงับยองับยอตีกล้วยก็ลออัวไอ้ดีวอแหวนกาสระอ,อัวสิป่าเลยนะวเนาะวอแหวนกาสระอ,อัวสิป่าเลยกอ็ลออัวยอกล้วยไม้ทกกล้วยก็ลออัวยอกล้วยไม้ทกกล้วยนะคะขยุ่หออยอหอยขยุหออยอหอย หอยลอัตเนทวยมาไม้บาแมแต่ชั่วอะไรนะหอยหอยโลอัตันธรรหอยลอัตเนทียหอยห้าอัตันเย่อ้ออังอัตเนเย่หอยหิบอัตเนเนาะอ้ออังอัตันปอมปีทวยมาพี่ป่าเลยหอยหอยหอยแล้วก็แจอ้อยออออยออยไม่โทอ้อยแจเนาะ ซาเลเจน,ะนเ,จนะาเจนะนา,า,าเนะเซนีซาเลเจนดูยอดซาลุยาเนาะดาริกามาตราแม่เกยเสต๋อพี่รอไาชิตีหลงหวยหวย,หวยทีเนาะหอวยยอหวยหอวยยอหวยเอ้นี่ไอ้นี่วอลแวนนะสระอัวพี่ป่าได้หอวยยอหวย ไต่ตีตีเฮาล่ะตออายอตายตออายอตายตออายอตายอย่าอตันเนี uts, th ่ยซ้อมย่าล่ะเนาะไอไอแชตีวอายอวายวายสระปี้ซ้อมตอตียุเต็งตอตีอุปมาอาซีตั้วล่ะไอ้นี่ซีอ่ะเต็งตั้วแห่กูว่าซีตั้วหนาจซีเต็งตั้วปี้ส่งอี ตลาด y y y ง่ายๆงะตันได้ส่งเอามาแมะ y นะคะ y y ปี24เข้าปีละอะหญ้านี้ไว้ชื่อเนาะอ่าย่อยากเนลาปองในแต่เจ้าอย่าอตันบ่เนาะเนอ่าซ้องยาล่ะบ่เนาะป้ายโซรากะไซนปุป้ายป้ายป้ายเอดิแท้หมา อ่าอักษรสงฆ์มาปอปลากะบีဖြစ်ပါတယ်บีบีบีคลายะจ้าတော့คลายะจ้าတော့สระอาเอ๊ะนี่สระอากะตราดဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးงาลาปองเนี่ยอัตตะกะยอยักษ์ยอยักษ์ก็จรอัตตะปอเนาะลาပြီးတော့มาปองเนี่ยเอาโซระถั่วเตอตันกะบีเนี่ยอตันကိုถ้วยมามั้ย సరా అ 딴ထွက်တဲ့အခါမှာဘီရဲ့အ딴ကိုအတိအဓိကထွက်ရမှာပိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ဘာအ딴ထွက်ရတာပေါ့အဲ့ဒီနေရာမှာစာရာအစာရာတရအ딴ရှီတရအ딴ရှီဆိုတော့ตัวအ딴နည်းနည်းဆွဲရတဲ့အာเนาะယောယကအတ္တအတ္တဆိုလို့ရအ딴နောက်ဆုံးမှာရအ딴လာပြီးတော့มาปองရရဲဆိုတော့ရအ딴มาထွက်ရတဲ့ပေါအာယောပိုင်းไม่โทปိုင်းဟောဗီလာ สระตะชาไปๆๆๆอะโลอะตันถั่วตามาวะไปโลอะตันถั่วโลไม่ยาบูไปโลอะตันถั่วมาแมควายชาตะล่ะตัวตะอะตันชีผิดแต่เอาจ้องโมโลสระอาเยอะตันมาถั่วมาเนาะปออายอไปไม่โทป้ายปออายอไปไม่โทป้ายน้าแล้วจะคว้าจ้ะรอแม่เกยมาสระเอยอยักษ์เนี่ยป้องน่ะရှိတယ်အဲ့ဒါတိล่ะအာဒီယားเนาะ เฉยอี <ion> a ี c ดูมาให้เอ่อไปเลยตั้งๆจะจ้องมาชิดอะอะไรเฉยชอดีสระเอกะสระเอออาจารย์ช่วยมาเนาะชอเออยอเฉยตัวชอเชิงกะอันยันแต่พิเศษแต่อาจารจำโมโลอาจารย์เลยยามาพิเศไปเลยเฉยเฉยเฉยนะคะเฉย เฉยอะล่ะกะอเมียญแต่น้อช้อชอเอยยอเฉยเอยเอยเนาะเอยถึงอะโหลบอกตู้แย่อาจารย์โว้ยยอเลยอะโหลเอยเอยนะคะอะไรเอยอะโหลมีบอกว่ายังไงเอยเป็นยังไงเอยเอยอะโหลมีบอกเนาะแล้วก็เคยคอเออเอดีย่ซาลเอเอดีย่ซาลเอกะ อ่าสระเอออะตันเท่ายมาเนาะคเออยอเคยคเออยอเคยคเออยอเคยเท่าบิลาไอ้นี่เนาะแม่เคยกับสะหลงป๊าวในคําว่าไอ้นี่น่ะเหมียวป๊าวได้ยาบาดสระอยอยักษ์เยสระเอยอยักษ์บ่เนาะอะไรอาลงก็มตราแม่เคยขึ้นไปได้เลยเลย ลอเออยอเลยลอเออยอเลยลอเออยอเลยอาดากะแม่เคยพี <S in> ่ปาเลยแม่เคยแม่เคยนะคะอะลาดิกะมาตราแม่เคยพี่ปาเลยหายเจ้าตีหออายอหายหออายอหายอาเชียบีห้าอันตั้งทวยแม่อนาวกะ ยอยักย่าแต่แน่สมาบอน้อหายหายหายปิรมาน้อยเน่ตีขล่าน้อยน้อยน้อยแนตีตีตีนออยอน้อยไม่โทน้อยนออยอน้อยไม่โทน้อยเน่ตีตีตีนออยอน้อยไม่โทน้อยอะไรส่วนใหญ่สาสาจางลีนั่นแน่ลีสูจิมันเนาะ ใบบอกใบบัวอาาการน้ำแม่เส่ดแต่งตัวสวยสวยมาตราแม่เกยก็ไปหาแล้วมาตราแม่เกยกายอยักษ์แน่ล่ะปเปาแน่ลงสุรร้อสวยสวยใช่ไหมคะใบบกบกใบบัวแต่งตัวสวยสวย ใบโบงแนใบบัวกะแต่งตัวสวอวสาวุธซาวุฒีเขาละสวยสวยล,ล,ะล,ะล่าล่าลีใบโบงแนใบบัวกะเนาะเซงเซงกัลีน่าเก่าหมูเปล่าปะอาวุธสาโกล,ล,ะล,ะล่าล่าลีวุดเดสวยสวยเอ้ยสวยสวย,สวยกะแม่เกย์ใช่ปะเน๊ใบโบงใบบวัวแต่งตัวสวยสวยผู้ผาไปด้วยผู้ผา กางลีนะแม่ไปตัวตีด้วยด้วยสุลามนเนียตนเนียและคณะคณะหยบจ่าแหล่อาลากะเน่อตูพิชปาเรเน่อตูกะอ่เน่อตูตัวแม่เกยพิชตาเนาะย่อยักแน่ลาเปาเน่อล่งกะแม่เกยพิชปาเรผู้ผ่าไปด้วยผู้ผ่ากะไล่ตัวตีเขาละร่วมงานหันสาร่รวมเป้อตีงานเ่าหันสารสราุรากะ อ่าเปาะๆป้าๆบ่เนาะไปบอกส่งไม้ไปบอกกะส่งโปดดีไม้ไม้สระเจ้าเนาะไปบอกส่งไม้ประธานรับมาดีเนี่ยมาแม่เคยอ่ะเป็นอลุงนี่ชื่อแหละอคูดินี่กะแม่เคยอาจารย์สอนเปาะนี่ดาผิดแต่แต่อาจารย์แม่เคยอธิกาเปาะปะไปบ่แม่ไอ้แม่เคยดิสาไปแท้มากะแม่กะ นะร้องแม่ชื่ออะไรบ่เนาะยอยักแน่ล่ะปองแนะอะลงเนี่ยแม่คือผิดไปแล้วคุณอาศึกษาธุรกิจไปบกส่งไม้ตะเตียอาจารย์ดีอ่ะบ่เนาะอะไปบกกะดอกกูปู่เบิดแห่ส่งสระปู่ตีเนาะปู่ตีปี้ตีไม้สระดอกอ่าดอกกูปู่ไปไล่แต่ประธานรับมาประธานสระกะคือไอ้อะลงแท้มาอะลงต้องขึ้นเลยไอ้เหย่ปวยแท้มา เพื่อนเป๋เราแดไอเอากระถาเลยบ่เนาะอะอล่าประธานเราขอเลยรับมาสุรากันและคันลาเรเป็นเพราะได้เวลาเพราะอาเบจังโซโรได้เวลาอเฉยเย้าบาบีได้เวลาอเฉยเย้าบาบีเาอเฉยเย้าบาบ,าบ,าบีตีของนำทางตีย้ายแดดของของสุรากะคาวลองนำทางแล้มเพื่อนเชียร์อาเสียงคาวลองโกตีไรแดด ดาสาไปบ่เนาะเดี๋ยวตะเข้าตะเข้านาเข้าภาพัพจ้าบมาไหมเอ่อทายสาลีลานี่ได้ดูไลฟ์โซลยาบาเลยเนะาะใบโบกใบบัวแต่งตัวสวยๆภูผาไปด้วยร่วมงานหันสาใบโบกส่งไม้ประทานรับมาเพราะได้เวลาตีของนำทางตะเข้าเจิสูซมัย ใบโบกใบบวัวแต่งตัวสวยๆภูผาไปด้วยร่วมร่วมงานเนาะร่วมร่ารตนแชร์แม่พระเจ้าวายเลยร์รัวมร่วมงานหันสาเอ้ทีย่หันสากา็หันสาไปมาเลยเตียเนอะอ่าไอ้ีหันสาก,าจากา็จะรอเอ่อรอหันพี่แต่เนาะรออะนอหัน รวมโย่อาจารย์แทย์เหอเนาะใบบกส่งไม้ประธานรับมาเพราะได้เวลาตีของนำทางเขาวิลาสวยด้วยรวยด้วยเนาะรวยด้วยนะโอ้โหบาลูว่าไปรวมโย่หรืว่าไอ้เล่าทีมยับชี่ส่งแลไวมาติวเนาะ แม่เกยอาจารย์สินอาจิเหมอนาะสวยด้วยรวยด้วยนะคะสวยสอวายอสวยด้วยแล้วก็รวยด้วยโอ้อกรง้ลงดาบแม่เกยดีแบบเนาะสวยด้วยรวยด้วยนะคะสวยล่าตีล่าตีล่าลาบอ ดวยสระกยอเวสวยด้วยล่าแลล่านะรวยด้วยอ่าชั้นและชั้นตาเลยปัสสณและสีเลย,ยล่าและล่าเลยบ่เน,นาะอ่าเจ้าบดวยเราถี่หญ้าปี้ส่งเลยบ่เน,นาะตะชั่วยังปี้ส่งนะบ่เน,นาะช่อและยังช่อเลยเล,ล่าและยังล่าเลยอ่าตะทรีและฉิดเลยบ่เน,นาะสวยด้วยรวยด้วยสอัวยอสวยเอดีวแหวนงว่าสระอัวที่ปาร์ได้ ดออวย้วยไม่โทด้วยสวยด้วยล่าเลลาเรรวยด้วยรออวยรวยดออวยรวยไม่โทด้วยรวยด้วยนะคะสวยด้วยรวยด้วยล่าเลล่าแรเชนและเชนตาเรนะคะสวยด้วยรวยด้วยอืมสุดยอดเลยนะคะสวยด้วยรวยด้วยสุดยอดเลยเช่นไหนนาบอกเห่ะ third option ไหนล่ะได้เพชรไหนน่ะบ่หล่อด้วยหลออ่อจ้าอ่าแม่เคยบ่เข้าต่อบ่เนาะหล่ออยากจะเลิศใส่หล่อลูกပြောมาแมงกะเลิศใส่สวยหล,ล่ลอลูกပြောมาเนาะสวยด้วยรว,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 วยด้วย,ยววด้วยหมาวอแหวนเขียนมาเนาะสวยดอยลูกပြောไล่ลูกชิยลงว่าเส้นเป็ดขึ้นไปตัวเลยเนาะได้ด้วยสระแน่อะตัวได้สระจ้าတော့ အာတ uh, ံပ so, ို until, းမရှိတာဟ so, ုတ်ပြီလားဒီကဲလို့สวยด้อยလို့ပြောလိုက်လျှင်ဆိုမလှအောင်ဖြစ်သွားတယ်เนาะလုံးဝဆန့်ကျင်ဘက်ဆလုံးဖြစ်သွားတယ်ရွယ်ด้อย solution လဲดอยဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဆန့်ကျင်မမီတာအဲ့လိုမျိုးပြီးတော့မှအဲ့ဒီတတ်မှတ်ထားတဲ့အရာကိုမမီတာဗောနော်အဲ့ဒါအเจ้าမလို့ရေးလို့ရေးမလို့မရပါဘူးเนาะရေးမလို့ရှိရင်အဓိပ္ပာယ်လုံးဝပြောင်းနေ wall when ပြရမှာကို all and ကြောင်းရေးလိုက်တော့လုံးဝအဓိပ္ပာယ် สั่นจินแปดสิบเดตัวเลยเนาะอล่ะจามรทยสากมาล้อ้องว่าไม่ยาบาหูเนาะแต่มีอยู่ยี่โลล้องว่าไม่ยาบ้าเข้าพีลาอล่ะลตีท้ายาบาแม่สวยด้อยส่ลูเชียคนนับยอะเลยรออบาลมลเราเนาะล่าเลยสทีอันนี้มาลาเราเจดตัวลเนาะอาล่ะตัดที่ทายาบาแม่นะคะสวยด้อยไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ တရားပြို့ကိုကိုကအာတမိကြီးစားစကားတော့ပြောမယ်အာသာสวยด้อยလို့တော်ပြပြောလို့ရှိရင်ဆိုစန့်ကျင်ဘက်လုံးဝဖြစ်သွားတယ်เนาะအဲ့ဒါတတိထားပါเนาะအမကြီးမမပါစင်တဲ့เนาะဆံလုံးပေါင်းမ ấy အတက်ตาပြောင်းလဲတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါပဲဆံလုံးပေါင်းလုံးဝမမလိုမရဘူးဆံလုံးပေါင်းမ ấy အတိတ်ပဲလုံးဝပြောင်းလဲတယ်စန့်ကျင်ဘက်ဖြစ်သွားတယ်ပြီးတော့မှ ซาลองเป้าใหม่อัตตาเปลี่ยนแล้วเลยซออะล่ะเวท้ายหลုံท้ายหลုံပြောတာလေจ้าပူးတယ်မလားสกอตพี่ชีวิตเปลี่ยนสกอตซาลองเป้านะพี่สระมาล่ะซาลองเป้ามาล่ะเนี่ยอัตตาลงวะโอ้จองเลตွားล่ะเนาะအဲ့လိုမျိုးမเสียရအောင်เนาะအဲ့ဒါတတိထားရပါမယ်အာขอโทษไม่เป็นไรค่ะนะคะไม่เป็นไรค่ะเมี้ยนๆมาละຊິຍຽນเมี้ยนตတ်ตาပေါ့เมี้ยนမတ်မိตွားล่ะပေါ့အဲ့ဒါ กัวตะมาต๊าไล่ได้อะคือไอ้อาม่าโตตี่ได้คามาเนาะส่วนยินล้องว่ามันมีต๊าบีนะคะล้องว่ามันมีต๊าบีสวยแน่นะแต่ว่าเราปิ้วเนาะสวยแน่แห่ขอดตาบ่อะล่ะมาละสิเนาะสวยเลยเนาะสวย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 แน่สวยแน่แลมาม้ายาวเนาะสวยซอล่ะต๊าบีบ่อาม่าจี๊จี้มาต๊าบีบ่ เขาเขียนว่านั่นแหละก็คือเขาตั้งใจเขียนแบบนั้นใช่ไหมใช่ไหมตูเตมนเาแต้โรยี่อ่ะล่ะเขาตั้งใจเขียนแบบนั้นใช่ไหมไปจีบสาวไม่ได้นะเดี๋ยวจีบสาเสาไม่ติดนะเดี๋ยวเสาวสาหนีนะอ่ะโอตัวชีโลมยเอาเนาะลืมยศ